จากนั้นก็มาอีกเครื่องมือหนึ่งที่เรา เริ่มจะ ไม่รู้จักกันแล้วเพราะเครื่องมือนี้เริ่มที่จะ สูญหายไปจากวงการศึกษา เครื่องมือนี้เราเรียกกันว่าเครื่องฉายภาพข้ามศีรษะ ซึ่งแปลตรงๆตัวเลยมาจาก Overhead Projector เครื่องมือนี้นะครับมันเป็นการทดแทนการใช้กระดานดำในยุค ที่มีการเขียนกระดานดำคนเห็นภาพที่ครูเขียนกระดานดำ ก็ค่อนข้างจะ ยากลำบาก นะครับเด็กหลังห้องก็จะเห็นได้ยาก พร้อมกันนั้นนั่นผู้เขียนก็ต้องเขียนลักษณะของ เขียนทางด้าน มุมตั้ง มันทำให้การเขียนเป็นไปด้วยความยากลำบากก็มีคนค้นคิด วิธีการฉาย ทางอ้อมขึ้นอีกอย่างหนึ่ง โดยสร้างเครื่องมือ ให้มี หลอดฉาย แล้วก็มีเลนส์เกลี่ยแสง นะฉายภาพขึ้นไปบน ด้านบน ผ่านตัวเลนส์รวมแสงหรือเลนส์ฉาย นะซึ่ง เป็นเลนส์นูน แล้วก็มีตัวกระจกสะท้อนแสงสามารถจะปรับมุมได้ แล้วพร้อมกันนั้นแขนที่ติดตั้ง เลนส์ฉายนี้สามารถที่จะ สร้างเป็นแขนที่มันสามารถจะปรับระดับ นะของการฉายได้ นะครับ การฉายต้องมี ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ก็คือที่เราเรียกว่า แผ่นใส นะหรือแผ่นโปร่งแสง ซึ่งเราสามารถจะเขียนภาพจากสีโปร่งแสง นะสีโปร่งแสงนั้นมีการสร้างสีโปร่งแสง ขึ้นมาใช้คู่ควบคู่ กับแผ่นใสนี้ นะ ซึ่ง การเขียน จากดินสอหรือปากกา ที่เป็นปากกาโปร่งแสงนั้น มันจะแยกเป็นสองชนิดเหมือนกัน คือชนิดที่สามารถจะลบได้ กับอีกชนิดหนึ่งเป็นการเขียนแบบถาวรที่เราเรียกว่า permanent นะฮะ ฉะนั้นการเลือกใช้ปากกาที่จะเขียนบนแผ่นใสนั้น ผู้ใช้ต้องเลือกให้ดี ว่าจะใช้ลักษณะใด ถ้าเป็นการเขียนเหมือนการเขียนกระดานดำ เราก็จะใช้ ปากกาชนิดที่เขียนแล้วลบได้ แต่ถ้าต้องการจะเขียนแล้วให้ปรากฏติดถาวรใช้ได้หลายๆครั้ง เราก็สามารถที่จะใช้ปากกาที่เรียกว่า permanent เขียนได้ นะ การฉายภาพอย่างนี้นะแน่นอนครับพัดลมต้องทำงานก่อนเสมอ แล้วก็หลังจากปิดแสงพัดลมก็ยังต้องทำงานอยู่เสมอ นะเราสามารถจะมีลูกเล่น นะในการที่จะเขียน หรือสร้างภาพเคลื่อนไหวหรือภาพที่สามารถจะทดแทนการเขียนได้ด้วยวิธีหลายวิธี นะบนแผ่นใสนั้น เป็นการซ้อนแผ่นใส สามารถจะซ้อนได้หลายหลายแผ่น เป็นภาพ ต่อเนื่องสัมพันธ์กันก็สามารถจะทำได้ นะครับ การใช้ภาพจากแผ่นโปร่งแสงอันนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้อง ตั้งเครื่องฉายให้พอเหมาะ กับชั้นเรียน นะครับ ภาพนี้สามารถจะขยายภาพได้ ถ้าจากระยะห่างจอกับเครื่องฉายให้ดี นะครับ ถ้าห่างออกไปจากเครื่องฉาย ภาพที่เกิดขึ้นก็ยังภาพที่ขยายใหญ่ขึ้น ถ้าเลื่อนชิดเข้าไปก็จะได้ภาพที่เล็กขึ้น แล้วก็ตัวแขนจะมีตัวปรับเลื่อนขึ้นลงเพื่อปรับความคมชัดระยะ ชัด ของภาพได้ นะครับ การใช้เครื่องฉายแผ่นใส หรือ Overhead Projector เราใช้กันเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้ว นะครับแล้วก็ได้พัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดเครื่องมืออื่นๆแทน นะเพราะว่าเครื่องมือที่จะเกิดขึ้นมาใหม่นั้น เราใช้กล้องในการ เก็บภาพแล้วก็ฉายออกไป ใช้ประกอบกับเครื่องฉาย มันจะทำให้สามารถจะฉายภาพทึบแสงหรือโปร่งแสงได้ในขณะเดียวกันได้ นะครับ บทบาทของเครื่องฉาย ที่เป็นเครื่องฉายอ้อม ทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉาย Opaque Projector หรือภาพทึบแสง หรือเครื่องฉายแบบโปร่งแสงที่เราเรียกว่า Overhead Projector นี้ เริ่มที่จะถอยบทบาทลง เชื่อว่าอีกสิบปีข้างหน้าไม่มีใครรู้จักเครื่องมือ พวกนี้แล้วนะครับ ลักษณะของเครื่องฉายอีกอย่างหนึ่ง นอกจากเครื่องฉายทางตรง นะเครื่องฉายทางอ้อมแล้วยังมีเครื่องฉายที่เขาเรียกกันว่าเครื่องฉายแบบรีเฟล็กหรือแบบสะท้อนแสง เครื่องฉายสไลด์ตัวนี้เป็นเครื่องฉาย ที่มีแบบเป็นแบบผสม คือสามารถจะฉายตรงก็ได้ หรือฉายสะท้อน ก็ได้ นะครับ การฉายสะท้อนแสงนั้นหมายถึงในเครื่องฉายนั้นสร้างเป็นตู้ทึบ แล้วก็มีแผ่น สะท้อนแสง เป็นมุม สี่สิบห้า องศา เมื่อมีการฉายแสง จากเครื่องกำเนิดแสงผ่านตัวประตูฟิล์ม แล้วก็มีเลนส์ฉาย ที่ฉายมาที่ตัวแผ่นสะท้อนแสงซึ่งอยู่ข้างใน แล้วก็จะสะท้อนภาพออกมา ที่จอ การลักษณะทำเป็นตู้มืด นะบางทีเขาเรียกกันว่า daylight screen เป็นการฉายภาพแบบสะท้อน แล้วก็สามารถจะฉายในห้องที่มีแสงสว่างได้ พร้อมกันนั้น สามารถที่จะ ร่นระยะ จากตัวเลนส์ฉาย มาที่จอภาพ ได้มาก แต่จอภาพที่ที่เกิดขึ้นนั้น จะต้องสัมพันธ์กับตัว เฟรมของฟิล์มที่ฉาย นะฮะ ลักษณะการฉายอย่างนี้สามารถจะสร้างขึ้นเองได้ โดยสร้างเป็นห้องมืดเป็นกล่องมืด แล้วก็วางแผ่น กระจกเงา ให้เป็น สี่สิบห้า องศาทำมุมกับตัว เครื่องฉายซึ่งสามารถจะสอดเข้าไปอีกด้านหนึ่ง ส่วนใหญ่เป็นด้านข้างของกล่องฉาย การฉายอย่างนี้ ลักษณะการฉายอย่างนี้ เราเรียกกันว่า เป็นการฉายแบบสะท้อน นะฮะแบบสะท้อนเครื่องฉายแบบสะท้อนสะท้อนแสง นะครับ ซึ่ง สามารถจะสร้างกล่องให้ใหญ่โตขนาดไหนก็ได้ หรือเล็กที่พอเหมาะกับการสอนการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนจำนวนน้อยก็ได้ นะครับอันนี้อยู่ที่การสร้างสรรค์ ซึ่งต่อมาเครื่องฉายสไลด์ไม่ว่าจะเป็นของโกดักหรือของซิงเกอร์ นะฮะ ได้สร้าง กล่องฉายเป็นกล่องฉายที่เป็นลักษณะของการฉายแบบสะท้อนนี้ ขึ้นมา ใช้ร่วมกับการฉายตรงและสามารถจะใช้ร่วมกับเครื่อง เล่นเทปซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องนี้ mix อยู่ด้วยกัน นะครับ ซึ่งเครื่อง ฉายอย่างนี้ เป็นที่นิยมกันอย่างมากเมื่อประมาณพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นเครื่องมืออื่นๆ เครื่องฉายดิจิตอลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ดี แอล พี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉายแบบ แอล ซี ดี ก็เข้ามามีบทบาทแทน เครื่องฉายเหล่านี้นับวันจะ สูญหายไปจากความทรงจำ แต่อยากให้ นิสิตได้เห็นได้รู้นะครับ